จ้าอีสวัสดีทุกคนใน Socialcam แล้วก็ในแฟนเพจนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 2:00 นะคะ ของ เริ่มเช้าวันจันทร์แล้วแหละ ไม่ได้มาอ่าน Socialcam กี่วันละ หลายวันแล้วเนาะ ก็ มีคนบอกว่าเบียร์หายไปไหน เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มาอัพอะไรเลย เบียร์ว่าเบียร์อัพทุกวันนะ แต่ว่าเบียร์จะอัพรูปอย่างเดียวไง เบียร์ไม่ได้เขียนข้อความ เบียร์ไม่ได้อัดคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ไม่ได้หายไปไหนหรอก อยู่บนโลกนี้อยู่นะจ๊ะ ยังอยู่บนดินนะ แล้วก็ จะมาเมาให้ฟังว่าเมื่อ2 วันที่แล้วอะแม่เกิดอาการมาม่า ไว้อะไรให้กับมุกตัวเอง <laughs> เกิดอาการดราม่าใส่ลูกสาวจ้า คือ แม่บอกว่า ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เนาะว่าชื่อตอนที่ยังไม่เข้าวงการชื่ออะไรนะ เบียร์ชื่อว่าแหม่มนะคะ ชื่อแหม่ม แม่เขาก็จะเรียกว่าแหม่มอะไรอย่างนี้ ส่วนเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกว่าเบียร์ แล้วก็แม่เขาบอกว่า เนี่ยแหม่ม ลืมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเบียร์กำลังทำอะไรว่ากำลังแพ็คของนะให้ลูกค้าอะไรอย่างนี้ ก็แพ็คนู่นแพ็คนี่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บ แม่เขาก็พูดบอกว่า เนี่ยแหม่ม แหม่มอะต่อจากเนี้ยไปเนี่ยแหม่มต้อง เริ่มทำอะไรเพื่อตัวเองได้แล้วนะ เพราะว่าแหม่มอะทำให้กับพ่อกับแม่เนี่ยมาเยอะแล้วทำอะไรให้กับตัวเองแล้วแบบให้มันมีความสุขหน่อยอะไรเงี้ยอย่าห่วงพ่อห่วงแม่เยอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวชีวิตของแหม่มจะไม่มีความสุขจะแบบว่า จะไม่เขาเรียกว่า คือ แม่เขากลัวไง ว่าแบบเราจะแบบ เครียดหรืออะไรอย่างนี้แหละเขาก็รู้เบียร์เครียดเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้ไงเขาก็แบบว่าพยายามไม่อยากจะให้เครียดอะไรอย่างนี้ โดยเฉพาะ ในเรื่องของครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ไงเขาก็อยากให้เราปล่อยวางบ้างแต่จริงๆ เบียร์ก็แบบว่าบอกกับแม่นะว่า เฮ้ยเบียร์แบบ ทุกวันนี้คือ เบียร์ทำให้พ่อกับแม่มันก็เหมือนทำให้ตัวเองอะ เพราะว่าทำให้พ่อกับแม่แล้วมันทำให้ ชีวิตเบียร์มีความสุขอะเบียร์คิดงั้นแต่ว่าแม่เขาจะแบบว่าเขากลัวว่าเราจะแบบเหนื่อยลำบากอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องแบบว่าดูแลเขาแล้วก็หาเงินให้เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมารับผิดชอบอะไรอีกมากมายแต่เบียร์คิดว่าเบียร์ไม่เหนื่อยนะสำหรับเบียร์เองเบียร์คิดว่าเบียร์เหนื่อยเบียร์คิดว่ามันเป็น หน้าที่ของความเป็นลูกอยู่แล้วโดยเฉพาะ เป็นลูกคนโตด้วยเบียร์คิดว่าลูกคนโตควรจะแบบมีอะไรรับผิดชอบหรืออะไรเยอะแยะมากมายมันเป็นเรื่องปกติมากจริงๆคนที่ไม่มีความรับผิดชอบอะไรสิมันผิดปกตินะเบียร์ก็บอกเขาไปว่าเฮ้ยไม่ต้องคิดมากแม่อะไรเงี้ย แบบ ทุกวันนี้ที่ทำให้พ่อกับแม่อะไรเงี้ยมันก็ทำให้เบียร์มีความสุขแล้วเบียร์ไม่ได้ทุกข์นะที่แบบว่าทำที่เบียร์เหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเบียร์ไม่ได้ทุกข์เลยทุกวันนี้แค่เบียร์เห็นเขายิ้มได้เบียร์ก็มีความสุขแล้วแม่ก็ชอบดราม่าตลอด ไอ้เราก็แบบว่าซึ้งไงอยู่ดีมาพูดอะไรเงี้ย ความที่เขาแบบเป็นแม่เขาคงแบบเห็นเราทำงานเหนื่อยไงทำงานทุกวันอะไรเงี้ยเขาคงจะเป็นห่วงอะไรอย่างนี้แหละเขาคงแบบว่าอยากจะให้เราทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างแต่ถามว่าเบียร์ทำอะไรเพื่อตัวเองไหมเบียร์ทำมาเยอะเหมือนกันเบียร์ทำอะไรเพื่อไม่ใช่ว่าเบียร์ทำงานแล้วแบบว่าเบียร์จะแบบให้พ่อให้แม่อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่แต่เบียร์แบบว่า คือ ทำเพื่อตัวเองด้วยแล้วก็ให้พ่อให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้ครอบครัวด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าเราจะไปเองอะคือเบียร์ชีวิตเบียร์วางแผนชีวิตเอาไว้แบบค่อนข้างที่จะแบบเยอะไงคะเพราะฉะนั้นเบียร์ จะไม่ทำอะไรที่มันแบบ เขาเรียกว่าไม่มีความสุข อะไรที่ทำแล้วมีความสุขเบียร์ถึงจะทำแต่อะไรที่มันทำแล้วไม่มีความสุขเบียร์จะไม่เลือกที่จะทำมัน นะคะแล้วก็ ฝากอีกนิดนึงนะคะ ไม่รู้นะ ว่า จะดูหรือไม่ดูนะคะสำหรับบางคนนะ บางคนที่แบบว่าเข้ามาในแฟนเพจแล้วมาจีบมาอะไรเบียร์ไม่ต้อง คิดนะไม่ต้องคิดเบียร์เป็นคนที่ไม่ชอบ คนประเภทนี้อยู่แล้ว ไม่ชอบให้ใครมาจีบไม่ชอบให้ใครมาตื้อไม่ชอบให้ใครมาเกาะแกะด้วยเป็นคนขี้รำคาญเป็นผู้หญิงขี้รำคาญมาก จริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เบียร์แบบว่า คือมันไม่เหมือนเด็กกระโปโลแบบเมื่อสมัยแต่ก่อนไงสมัยแต่ก่อนเบียร์อาจจะเป็นเด็กกระโปโลไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้เบียร์คิดว่า ทั้งงานทั้งกิจการทั้ง ชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันโอเคแล้วนะจุดนี้ แล้วก็มีคนที่เขารักเบียร์แล้วนะคะแล้วเบียร์ก็ไม่ต้องการเพิ่มสิ่งที่เบียร์มีทุกวันนี้เบียร์มีความสุขแล้วสำหรับคนที่มา จีบมาตามตื้อมานู่นมานี่ก็คือแบบ เบียร์บอกตรงๆนะว่ามันไร้สาระมากสำหรับเบียร์เบียร์มองข้ามพวกนี้เรื่องพวกนี้ไปเลยอะเบียร์ต้องการ ที่เบียร์ตั้งแฟนเพจนี้ขึ้นมาก็บอกตรงเลยแล้วกันนะคะ ทางบริษัททางต้นสังกัดเขาอยากจะให้เหมือนประมาณว่าทุกๆคนใน เด็กอะไรเงี้ยใน นางแบบทุกๆคนเนี้ยมีแฟนเพจเป็นของตัวเองเพื่อที่จะให้แบบว่ามีคนแบบว่าคอยติดตามผลงานในเพจนี้อะไรอย่างนี้ค่ะก็ แค่นั้นแหละ นั่นแหละ ก็นอกเหนือจากนั้นเบียร์ก็ จะมาจ้องหน้าจีหรือเบียร์พูดเลยว่ามันไร้สาระมากอย่ามีรำคาญ เพราะว่าเรื่องแบบ เรื่องพวกนี้เบียร์แบบตอนนี้คือเบียร์ตัดแล้วเพราะว่าชีวิตเบียร์มีความสุขมากแล้วกับชีวิตคู่นะตอนนี้แล้วก็ ตอนนี้ไม่ขออะไรมากมายแล้วก็ขอให้แบบ ทำทุกวันนี้ให้ครอบครัวแล้วก็ให้คนที่เรารักแล้วก็ทำให้กับตัวเราแค่นี้แหละณตอนเนี้ยแล้วก็ทำสิ่งที่เรารัก และ ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวเดือนหน้านะจ๊ะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยแหละ ยังไงก็คอยติดตามนะจ๊ะว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไร ยังไงก็ฝากด้วยนะฝากไว้ก่อนนะเกริ่นออกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาบอกเฉลยในเดือนหน้านะจ๊ะโอเควันนี้ไปละบ๊ายบายมาพร่ำเยอะละบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นะเดี๋ยวไม่สบายบ๊ายบาย